Good morning.
Morning, I'm Sittisak Intarasit.
I'm เบญจมาศสุขศรี Okay, first, let's done away the subtitle. Listen carefully because it's all in English.
And in this article, it has some position was wrong. We will check together.
ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมีเนื้อหามาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งเพื่อนๆต้องฟังอย่างระมัดระวัง เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดนั้นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ และมีบางครับในตำแหน่งต่างๆนะครับของบทความนี้จะมีส่วนที่ผิดอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คด้วยกันครับ
โอเค Are you ready? Three, two, one, go!
Three, two, one, go!
Although the majority of people say that work for money, the finance reward isn't actually the only thing that they think about. Recent research has shown that people consider many different factors to be of import when they make their choice. A worldwide survey of students showed that after graduate, they would be looking for jobs that allow them to balance their personal life with their work life. It's not just the younger generation who think like this either. There has even been an increase in the number of middle-aged workers who are moving away from highly paid exclusive positions into less stressed jobs. They are looking for something which is more enjoy and give them more leisure time. All this has meant that employers are realizing that they need to do more than just offer good wages if they are going to keep their workers happy and motivated.
We will check it together. The first, although the majority of people say that they work for the money, the finance reward is not actually the only things that they, they think about.
ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะ ซึ่งจะมีคำว่า major นั้นเป็นคำที่ผิดค่ะ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนจากคำว่า major เป็น majority ค่ะ
ครับ ซึ่งดูจากรูปประโยคแล้วคำว่า major จะตามหลังคำว่า the นะครับคำว่า major นั้นเป็นคำ adjective เราจะตามหลังคำว่า the เราจะต้องเปลี่ยนคำว่า major เป็น majority ซึ่งเป็นคำนามครับ
ค่ะ แล้วจากประโยคที่สองนะคะ จะมีคำว่า finance คำว่า finance ก็ผิดเช่นกันค่ะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนเป็น financial
ครับสำหรับคำว่า fi <laughs> สำหรับคำว่า financial เป็นคำ adjective นะครับ ซึ่งมาขยายคำว่า reward ในประโยคต่อมา ซึ่งจะแปลว่า รางวัลที่เกี่ยวกับเงินครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับประโยคนี้นะคะ จะแปลว่า แม้ว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะพูดว่าพวกเขาทำงานเพื่อเงิน แต่ แต่เงินนั้นก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้จะคิดถึงค่ะ
Recent research has shown that people consider many different factors to be of import when they make their choice.
ค่ะ ในประโยคแรกนะคะตั้งแต่เริ่มต้นประโยคคือจะมีคำว่า recent ผิดค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็น recently ค่ะ
เพราะว่าขึ้นต้นประโยคนะครับ จะไม่นิยมใช้คำนาม เราจึงเปลี่ยน recent เป็น recently
ค่ะ แล้วก็จะมีคำต่อไปนะคะ เป็นคำว่า import ผิดค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า important ค่ะ
ครับ ซึ่งในรูปประโยคคำว่า import จะตามหลังคำว่า of ซึ่งคำว่า import เป็น verb เราควรจะเปลี่ยนคำว่า import เป็น noun เพราะว่าตามหลัง of จึงเปลี่ยนเป็น importance
ค่ะคำสุดท้ายนะคะคือคำว่า choose ผิดค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า choice ค่ะ
ตามรูปประโยคแล้วนะครับ choose ตามหลังคำว่า their ซึ่งควรจะแปลว่าของพวกเขา ดังนั้นเราไม่ควรใช้ verb ควรจะเปลี่ยนเป็น noun เพราะว่าตามหลังคำว่า their ครับ
ค่ะแล้วจากประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลได้ว่า ค่ะ ซึ่งในรูปประโยคที่สองนี้นะคะ ก็จะแปลได้ว่า เมื่อเร็วๆนี้นักวิจัยก็ได้หาเหตุผลที่แตกต่างจากของคนทั่วไปนะคะ บอกว่า มีเหตุผลที่สำคัญยิ่งกว่านั้นที่พวกเขาเลือกค่ะ
A worldwide survey of students show that after graduate, they would be looking job for the allow them to balance their personal life with their work life.
ค่ะจากประโยคนี้นะคะก็จะมีคำที่ผิดคือคำว่า graduate เราต้องเปลี่ยนคำว่า graduate เป็น graduation ค่ะ
จากรูปประโยคนะครับคำว่าคำว่า graduate ตามหลังคำว่า after ซึ่งตามหลังคำว่า after ควรจะเป็นคำนาม จึงเปลี่ยน graduate เป็น graduation
ค่ะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะของประโยคนี้คือคำว่า person ผิดค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า personal ค่ะ
ครับ ซึ่งคำว่า person เป็นคำนามนะครับ ตามหลังคำว่า their จึงเปลี่ยนเป็น personal ซึ่งเป็น adjective ครับ งง
มันต้องขึ้นมันต้องบอกว่าอยู่หน้าคำว่า
ยากไปเนาะ life
life
life เออ กูเห็นแดกครับ personal
จะแปลปะ
แปลใหม่ แปลใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค่ะ จากประโยคที่สามนี้นะคะ ก็แปลได้ว่านักศึกษาหลังจากที่ได้จบการศึกษาแล้ว พวกเขาก็หางานที่เหมาะกับบุคลิกภาพ และก็สิ่งที่พวกเขาได้ร่ำเรียนมาค่ะ ค่ะจากประโยคที่สามนี้นะคะ เราก็จะแปลได้ว่านักศึกษาหลังจากที่พวกเขาได้จบการศึกษาไปแล้ว พวกเขาก็จะมองหางานที่เหมาะกับบุคลิกภาพ และสิ่งที่พวกเขาได้ร่ำเรียนมาค่ะ
It's not just the younger generation who think like this either. There has even been an increased the number of middle-aged workers who are moving away from high-paid executive positions into less stressed jobs.
ค่ะ จากประโยคนี้นะคะก็จะมีคำท ผิดอยู่ก็คือคำว่า work คำว่า work นั้นต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า workers
ครับ ซึ่งตามรูปประโยคแล้ว หน้าคำว่า work เป็นคำว่า middle age แล้วก็ตามหลังประโยคก็คือมีคำว่า who ดังนั้นคำว่า work จึงต้องเปลี่ยนเป็นคำนาม เพราะว่าจะมีคำว่า middle age มาขยายคำว่า work และ work จะต้องนำหน้าคำว่า who ครับ
ค่ะคำสุดท้ายของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า stress ซึ่งคำว่า stress นั้นต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า stressful ค่ะ
ครับคำว่า straight เป็นคำนาม จะขยายคำคำนามนะครับ จึงใช้คำว่า stressful ซึ่งเป็น adjective เป็น adjective ที่มาขยายคำนามครับ ขยายคำว่า jobs
จากประโยคนี้นะคะก็จะแปลได้ว่า
เอาใหม่
ค่ะจากประโยคนี้นะคะ เราก็จะแปลได้ว่าไม่ใช่แค่วัยรุ่นเท่านั้นที่คิดแบบนี้ เพราะว่าแรงงานวัยกลางคนก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งเนื่องมาจากสถานะงานของพวกเขานั้นก็ถูกกดดันค่ะ
Looking for something which is more enjoy and give them more leisure time.
ค่ะจากประโยคนี้นะคะก็จะมีคำผิดก็คือคำว่า enjoy ต้องมาเปลี่ยนเป็นคำว่า enjoyable ค่ะ
ครับ ที่ต้องเปลี่ยนคำว่าเป็นที่ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า enjoyable ก็เพราะว่าต้องการที่จะเน้นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งทำให้งานที่เขาต้องหานั้นสนุกสนานมากขึ้นครับ
ค่ะจากประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่า ตัดตรงนี้ออก
ไม่ตัดแล้วเอาเลย
ว่าผมพูดผิด
จากประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่าพวกเขาก็จะมองหางานหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของพวกเขามีสีสันขึ้นค่ะอืม
All this has meant that employers are realizing that they need to do more than just offer good wage if they are going to keep their workers happy and motivated.
ค่ะจากประโยคนี้นะคะก็เป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะที่มันมีคำที่ผิด ซึ่งก็คือคำว่า employ เราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า employer ค่ะ
ครับ ที่ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า employer เพราะว่าหน้าประโยคนะครับ มันจะเป็นคำว่า means that ซึ่งคำว่า
Mean
means that มันหมายถึง จะต้องมีใครบางคนกล่าว แสดงว่าเราจะต้องเขียนคำว่า employ ให้เป็นบุคคล ซึ่งในประโยคนี้มันควรจะเป็นคำว่าเจ้านายมากกว่าลูกลูกจ้างนะครับ เราจึงเปลี่ยนเป็นคำว่า employer ครับ
ค่ะแล้วจากประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ซึ่งที่เขาได้พูดมาอย่างก็จะพยายามหา Oh,
Oh, the time is up.
the time is up. I hope you I hope you happy and have knowledge with my video. See you later. Goodbye.
Bye.